สวัสดีครับ วันนี้วันที่ ขายยางไปเมื่อวันที่สิบเจ็ดวันศุกร์ครับ สิบแปด เมื่อวานนี้พัก สิบเก้า วันนี้คือ สิบเก้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ครับ เรามาดูสวนยาง ก็ยังมีใบเต็มอยู่ครับ ก็มีเหลืองบ้างแล้วล่ะ นะ ช่วงหน้าแล้งช่วงนี้ พอดีเมื่อวานนี้ฝนตกครับ ก็น้ำยางก็ออกดีนะ ผมใช้ระบบเจาะ ตอนนี้เรามาดูซิน้ำยาง หลังจากเมื่อที่ขายไปได้ สองตันกว่าครับ โลละ ยี่สิบสี่บาทห้าสิบ เรามาดูที่เจาะใหม่สิ โอ้โห ออกอีกแล้วนะครับ อีกครึ่งถ้วย นี่ที่เจาะครับ โอ้อันนี้ล้น ก็ยังล้นอยู่ครับเนี่ย ยังยังเต็มอยู่เหมือนเดิม เดี๋ยวต้องเปลี่ยนถ้วยกัน ครับ เต็มครับตรงนี้ ล้นออกข้างล่าง โอ้ ครับน้ำยางออกดีครับ แปลงนี้ผมลองสาธิต ลองเช็คดูว่าถ้าใช้ระบบน้ำที่ปล่อยเข้าไปในสวนยาง จะเป็นอย่างไรบ้าง ออกครับก็ยังออกอยู่ครับ นี่แต่ละต้นครับ ต้นลิตรครึ่ง ถ้วยลิตรครึ่งฮะ นี่ก็เข็มเดียวครับ เกือบเต็มถ้วยเลย เนาะก็อยากให้พี่น้องสมาชิกสวนยาง ถ้ายังไม่ปิดกรีด ของผมนี่ใช้เจาะ ก็จะยางจะไม่ค่อยโทรมเนี่ยดูใบครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูบินที่ผมไปขายเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาที่ลงคลิปไปให้กับเพื่อนๆสมาชิกสวนยางได้ดูครับ นี่ก็ยังหยดอยู่เลย เจาะไปเมื่อเมื่อวานก่อนนี้โหยอันนี้ล้นอีกแล้วอะโหล้นเยอะเลยเดี๋ยวเปลี่ยนถ้วยกันครับ นี่ล้นฮะครับล้นเต็มเลยอ่ะไปใหม่ นี่ยังหยดอยู่ครับครับหลายต้นครับล้นล้นหลายต้นเลย เดี๋ยวให้มาให้น้ำกรดซ้ำอีกทีนึง นี่ครับท่อน้ำที่เราจะปล่อยออกไป ทดลองดูว่าเราจะเจาะทะลุแรงเลย ให้น้ำให้แค่หนึ่งพันต้นก่อน มีทั้งหมด สามพัน ต้น ให้ หนึ่งพัน ต้นว่าจะเป็นยังไง เดี๋ยวเรามาดูบินครับ เดี๋ยวผมเอาบินวางไว้กิ่งไม้แล้วกันเนาะ อยู่ในไร่ครับ จะได้เห็นเนาะอ่ะผมหักไม้ผมหักไม้ชี้ให้กัน นี่ครับ เมื่อวันที่ยี่สิบเอ็ดที่ขายไป ยี่สิบเอ็ด เดือนหนึ่งปีหกห้า ที่ร้านก็คือร้านของเจ้านี้ครับ ทั้งหมดครับที่ขายไปเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมา รวมทั้งหมดรวมตะกร้าด้วยสองตันสี่ร้อยกับอีกหนึ่งโล หักตะกร้าที่ผมใส่ไป หนึ่งร้อย เจ็ดสิบสี่โล ยางที่ผมได้ก็คือ ตรงนี้ครับ สองตันสองร้อย ยี่สิบเจ็ดกิโล คูณด้วย ยี่สิบสี่บาทห้าสิบตังค์ รวมเป็นเงิน สุทธิที่ได้รับ ห้าหมื่นสี่พันห้าร้อยหกสิบเอ็ด บาทครับ นี่ครับที่ อำเภอวังทองจังหวัดพิษณุโลกสวนสทนัทครับ ระบบเจาะครับ ขายแต่ละรอบก็ครึ่งเดือนเราก็ได้ขาย สองครั้ง อ่ะครึ่งเดือนครั้งนึง เดือนนึงขายสองครั้ง นี่ครับ นี่มาเดินดู สวน โอ้ย นี่ล้นอีกแล้วโอ้อันนี้ <coughs> ลิตรครึ่ง ล้นอีกแล้วครับ ต้องเอาออก ก่อน เดี๋ยวให้ ทีมงานมาให้น้ำกรดอีก นี่ก็ยังหยดอยู่ครับ โอ้ล้นเยอะเลย หลายต้น อันนี้ โซน A วันนี้เจาะวันนี้ครับ นี่ นี่สวนยาง ใบยังเขียวชอุ่มอยู่ครับ มีเหลืองบ้างเนาะตามฤดูเขา นี่คือตะเข่งที่ผมเอาไปแต่ละรอบ นี่ครับ ตะเข่งที่ใส่ไป มันจะยางจะสวยแล้วไม่ทับกันครับ ตรงนี้ เนาะก็ ใครสนใจมาดูได้ครับที่สวนสทนัทอำเภอวังทองจังหวัดพิษณุโลก หรือจะโทรมาสอบถามก่อนก็ได้ครับ ศูนย์ หก ห้า สาม เก้า ห้า เก้า แปด ห้า หก นี่กำลังให้น้ำกรดอยู่นู่น นี่ครับสวนยาง ก็ยังยังเขียวอยู่ฮะ ยังไปได้อีกพักนึงอะ แต่ถ้าให้น้ำผมก็จะดูซิว่าปีนี้จะเป็นยังไง นี่ครับ นี่เจาะเมื่อวานนี้ โอ้ยอันนี้อันนี้เจาะ เข็มรั่ว ลงล่างเลย ครับ อันนี้ก็ ดูซิ ออกไหมก็ออกครับ นี่ออกครับ นี่โซน โซน B นี่ครับ ผมทำเป็นสามโซนครับ A B C ทำวันละพัน แล้วจะวนกลับมาได้ทุกวันเลย นี่กำลังคนครับ อืม โอ้ นี่ โอเค บายต่อ นี่ครับ เนาะ อ่ะ ยังไงก็ผม จะถ่ายคลิป เมื่อหน้าให้ดูว่าไปขายอีกครั้งได้เท่าไหร่เนาะ ก็จะได้รู้ว่า เออ ใช้ระบบเจาะมันดีอย่างนี้ ว่าเรา นี่ครับ ไม่ต้องกังวลเรื่องลูกน้อง ไม่ห่วงเรื่องราคา แล้วก็ทำงานกลางวัน ถ้าฝนตกมาหน้าฤดูฝนเราก็ได้ครับ เราจะไม่ต้องหยุดเลย ทำได้ตลอดครับ และยางสมบูรณ์ เพราะเขาได้เอทิลีน ซึ่งเป็นฮอร์โมน อยู่ในต้นเขามีอยู่แล้ว แต่มีน้อย เราก็เลยต้องเอาเอทิลีนตัวนี้มาช่วยอีกทีนึงครับ สนใจมาดูได้ครับ ฟรี ไม่มีค่าใช้จ่ายครับที่ไร่อะ ออกจากตัวอำเภอวังทองมาแค่ ห้ากิโลเอง อยู่ข้างๆถนนดำนี่แหละครับ เข้าออกง่ายครับ รถเก๋ง รถปิกอัพมาได้เลยครับ แบบผมสทนั้น หยุดบรรยายแค่นี้ก่อนเนาะ เดี๋ยวครับมาถ่ายคลิปให้ดูอีกครั้งหนึ่งครับ สวัสดีครับ